อลังการแต้วเปย์หนัก ไฮโซณัยทนไม่ไหวต้องโพสต์อวด เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love หนักมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ อย่างแต้วณฐพรเตมีรัก กับไฮโซประไนพรประภา และเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันนั้น ก็ดูจะหวานแบบหนักมาก น้ำตาลยังอายเลยล่ะค่ะและล่าสุดคู่นี้ก็ยังคงสาดความหวานความน่ารักให้กันอยู่เรื่อยๆไม่มีขาด เพราะในอินสตาแกรมของไฮโซประไนได้โชว์ภาพของแจกันดอกไม้ที่บรรจุไปด้วยดอกไม้หลากหลายชนิด ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสายเปย์สุดๆเลยล่ะค่ะ